5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! คอ FIFA Online 4 เดือนนี้ เรามีอัปเดตรายชื่อนักเตะใหม่ และผู้จัดการทีมใหม่ New Roster ทั้งดาวรุ่งและซูเปอร์สตาร์พร้อมอัปเดตสกิลเพิ่มเลเวลโค้ชให้ไปถึงระดับท็อป รีบโหลดไปซาโวกันนะครับทุกท่าน สานฝันให้เป็นจริง ไปลุ้นเชียร์บอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รอเราก่อนนะ ห่วงใยจากใจ Real Fan Travel and Sports สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงจะตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนและอยากเสวนาเรื่องปีศาจแดง พร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @นัดดูบอลครับ สถานการณ์บนตารางคะแนนพลิกอีกรอบนะครับหลังจากคลิปวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งมาจับเข่าคุยตารางคะแนนกันไปว่า ถ้าแมนซิตี้ไม่แพ้เชลซีก็จะทำให้ยูไนเต็ดต้องการ 5 แต้มเพื่ออันดับ 2 ครับ แต่ว่ามาร์กอสอลอนโซดันทำให้งานของยูไนเต็ดเนี่ยยากขึ้นอีกนะสิครับ กลายเป็นเชลซีที่บุกชนะแมนซิตี้ได้เฉยเลย2-1 ไอ้เรื่องความหวังแชมป์พรีเมียร์ลีกของยูไนเต็ดเนี่ยก็ยิ่งยากมากอยู่ดีนะครับ เราตามซิตี้ 13 แต้มแข่งน้อยกว่า 2 นัด ถึงชนะนัดที่ตกค้างอยู่ทั้งหมดก็จะตาม 7 แต้มเหลืออีก 3 เกม หมายความว่าซิตี้อ่ะขอชนะแค่เกมเดียวยังได้แชมป์เลยครับ ฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับว่ากรณีเดียวกรณีเดียวที่จะเกิดปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าร้องเพลงพี่กบทรงสิทธิ์10 รอบ คือ 3 นัดที่เหลือเนี่ยซิตี้ห้ามชนะเลยแม้แต่เกมเดียวและยูไนเต็ดต้องชนะรวด ซึ่งอย่างที่พูดไปเมื่อวานครับกับสถานการณ์ที่ยูไนเต็ดต้องเตะ 3 นัดใน 5 วันเนี่ยยากมากถึงมากที่สุดครับส่วนสถานการณ์อื่นๆเนี่ยการลุ้นจบ top four ยังเหมือนเดิมนะครับขอแค่ชนะแอสตันวิลล่าคืนนี้ปิด job เลย ส่วนที่2เนี่ยจะยากขึ้นหน่อยเพราะว่าต้องมาแข่งกับเชลซีแทนเลสเตอร์แล้วผมสรุปนะครับว่าณตอนนี้ยูไนเต็ดต้องการอีก 7 แต้มจากอีก 5 เกมสุดท้าย เพื่อการันตีที่ 2 ครับ หมายความว่าถ้าอยากจะปิด job ให้เร็วที่สุดเนี่ย3เกมสุดโหดวิลล่าเลสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลทีมต้องชนะ 2 นัดและขอเสมอนัดหนึ่งครับ คือพูดแต่มันง่ายนะครับ แต่ทำจริงไม่ง่ายเลย เพราะว่าเตะถี่อย่างที่รู้กันนะครับซึ่งถ้าปิด job ใน 3 เกมนี้ไม่ได้เนี่ยทีมก็อาจจะต้องไปเหนื่อยเพิ่มในเกมเจอกับฟูลแลมนัดรองสุดท้าย อันนี้ผมพูดถึงเคสที่ซีเรียสกับเรื่องที่2นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสจบอันดับไหนใน top four ก็เหมือนกันเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ เราเอาหลายสถานการณ์มาพูดคุยกันก็พอครับแต่ณตอนนี้ตัวเลขที่เทพมากๆของโอเลกุนนาร์โซชาคือยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกเฉยเลยครับที่ 4 เกมเท่านั้นหลังจากซิตี้เนี่ยไปแพ้เชลซีเมื่อวานทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดแพ้ไปแล้ว 5 เกมครับ ซึ่งผมขอขยายความนิดนึงนะครับว่าจาก 4 เกมที่ยูไนเต็ดแพ้เนี่ย 3 เกมเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลนะครับกับความพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลและหลังจากนั้นนะครับยูไนเต็ดมีพลาดแพ้พลิกจริงๆกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแค่นัดเดียว พอไปนับดูแล้วเนี่ยหลังจากแพ้อาร์เซนอลเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนปีที่แล้วยูไนเต็ดแพ้แค่เกมเดียวจาก 27 เกมลีกหลังสุด คือเกมเจอเชฟยู เกมเดียวนะครับจากเกมลีก 27 เกม นั่นคืออีกหนึ่งเป้าหมายที่โอเลกุน่าโซชาต้องการในซีซั่นนี้ อย่างน้อยก็เป็นทีมที่แพ้ยากขึ้นครับ ส่วน 2 เกมแรกที่แพ้ต่อพาเลสและสเปอร์ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นปัญหาจากเรื่องนักเตะยัง pre-season กันน้อยเกินไป แต่เมื่อทีมอยู่ตัวมากขึ้นนักเตะทุกคนฟิตกันแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนก็พยายามอย่างที่สุดในทุกเกม แล้วก็ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆครับก็ถือเป็นทัศนคติที่ดี และก็เป็นการเติบโตที่ดูชัดเจนขึ้นมากสำหรับทีมชุดนี้ของโอเลกุน่าโซชาเลยทีเดียวครับสำหรับเกมเจอวิลล่านัดนี้ก็คาดเดายากนะครับว่าโอเลกุน่าโซชาจะจัดตัวยังไง แต่มีความเป็นไปได้สูงที่ต้องเน้นกันอีกสักนัดนะครับเพื่อการันตีtop 4ให้แน่นอนไปเลย ฉะนั้นทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นปอป็อกบา เอเดนสันคาวานี่แล้วก็บรูโน่ เฟร์นันเดสลงสนามกันต่ออีกนัดนะครับส่วนนักเตะที่เจ็บเพิ่มมาอีกคนคือแดเนียลเจมส์ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับขณะที่อองโตนี่มาเซียลยังคงอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย ส่วนฝั่งวิลล่าเนี่ยอันนี้ข้อมูลเกิน 50%นะครับพวกเขาจะไม่มีแจ็คกรีลิชในเกมนี้ แต่ก็ต้องรอดูหน้างานนะครับ เพราะว่าดีนสมิธเฮดโค้ชวิลล่าเนี่ยพร้อมจะสับขาหลอกเราได้อยู่เสมอ แต่ว่านักเตะแกนหลักอย่างจอห์นแม็กกินกับปีกตัวแสบจากหลายเกมที่ผ่านมาอย่างอันวาเอกาซี่ที่ยูไนเต็ดเนี่ยต้องระวังให้ดีครับเพราะว่ายิงติดต่อกันมาหลายเกมแล้ว ก็ยังพร้อมลงเล่นร่วมกับโอเล่วัตกินศูนย์หน้าตัวเป้าของวิลล่าครับพูดถึง preview แล้วเนี่ยไหนๆก็ไหนๆครับผมพาไป preview เกมเจอบียาร์เรอัลล่วงหน้าเลยนะครับซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกหลังจากซามูเอลชุกบูเอเซ่ปีกคนสำคัญครับมีปัญหาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่า hamstring และก็มีโอกาสที่จะพลาดเกมนัดชิงชนะเลิศกับยูไนเต็ดครับชุกเวเซ่คือนักเตะคนสำคัญมากๆของบียาร์เรอัลที่มีส่วนกับ 5 ประตูของทีมเรือดำน้ำสีเหลืองในยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ และก็พลาดการลงเล่นในลาลิก้าไปแค่ 6 เกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีชุกเวเซ่ศักยภาพในเกมรุกของบียาร์เรอัลจะหายไปเกือบครึ่งเลย ยังไงผมว่าสำคัญนะครับ ต้องรอตามข่าวกันถึงช่วงปลายเดือนว่าชุกเวเซ่จะฟิตกลับมาทันได้ไหม ถ้าไม่ทันเนี่ยภารกิจปิดจ็อบแชมป์ยูโรปาลีกของเราอาจจะเจองานหนักน้อยลงครับ ลอรีดเวลผู้สื่อข่าว tier 3จาก The Athletic หยิบเอาจดหมายของตระกูลเกลเซอร์ที่เขียนถึงแฟนบอลตั้งแต่วันศุกร์ออกมาตีความนะครับ จุดที่น่าสนใจคือในส่วนที่พูดถึงเรื่องการพัฒนาในเชิงฟุตบอลที่เกลเซอร์สัญญาว่าจะพยายามสรรหาและดึงนักเตะคุณภาพสูงที่สุดเข้ามาร่วมทีม เรื่องนี้วิดเวลตีความได้อย่างน่าสนใจครับ เขาบอกว่าไม่ว่ายูไนเต็ดจะได้แชมป์ยูโรปาลีกหรือไม่ในฤดูกาลนี้นั่นยังไม่ใช่เครื่องชี้วัดความสำเร็จนะครับความทะเยอทะยานของตระกูลเกลเซอร์กับโซชา รู้ดีว่าเป้าหมายสำคัญของยูไนเต็ดคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะฮะ นอกเหนือจากนี้ในจดหมายของเกลเซอร์ก็มีระบุนะครับว่าพวกเขาพอใจกับการทำงานของโอเลกุน่าโซชา ซึ่งพาทีมเดินหน้าไปถูกทาง นั่นก็หมายถึงว่าการเจรจาสัญญาใหม่ของโอเล่กำลังเกิดขึ้นนะครับ และยังไงเนี่ยเกลเซอร์ก็มองไปถึงการร่วมงานกับโอเลกุน่าโซชาในระยะยาวครับ ฉะนั้นก็แน่นอนนะครับว่าเกลเซอร์ก็คงจะเตรียมงบให้กับโอเล่เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กับเป้าหมายสำคัญอย่างเจดอนซานโช ซึ่งล่าสุดซานโชก็มีบทสัมภาษณ์ของเขากับ Sport One นะครับสื่อจากเยอรมันที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ หลังจากวันเสาร์เนี่ยเขายิง 2 ประตูพาทีมชนะอาร์เบไลป์ซิกนะครับโดยที่จอร์ดอนบอกว่าเขายังไม่รู้ชัดเรื่องอนาคตของตัวเองครับ แต่ว่าก็ตอบตามสคริปต์ไปว่ายังคงแฮปปี้กับดอร์ทมุนด์ดี แล้วก็ยังคงระลึกถึงบุญคุณว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่ให้โอกาสเขาแจ้งเกิดจริงๆในอาชีพค้าแข้งนะฮะ แต่คำว่ายังไม่รู้อนาคตเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งมิเชลซอกผอ.กีฬาของดอร์ทมุนด์ประกาศชัดเจนซึ่งคงต้องเชื่อเขาแหละครับว่าทีมเสือเหลืองจะไม่ขายเอลิงฮาแลนด์แต่จะพิจารณาขายซานโชแต่ว่ารัวนักริกเชนสื่อ tier หนึ่งฟากดอร์ทมุนด์ก็บอกว่าจะมีการกำหนดราคาแล้วก็ deadline วันสุดท้ายที่จะยื่นซื้อซานโชได้ โอเคมิสเตอร์ซอกซัมเมอร์ที่แล้วพี่ซึ้งแล้ว พี่จะไม่ขัด deadline นายแล้ว <laughs> แต่ว่ารายงานจาก RN ก็ยังระบุต่อนะครับว่า deadline ซัมเมอร์นี้ของซอกกับดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะอนุโลมให้ช้าหน่อยเพราะว่ามีศึกยูโร 2020 คั่นกลางอยู่นะครับ แต่ว่ายังไงงานเนี้ยถ้ายูไนเต็ดจะปิดดีลซานโชก็คงต้องวางแผนกันดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบดุล เรื่องของงบในการเงินจะจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของเงื่อนเวลานะครับ เพราะว่า late ไม่ได้ deadline เขามีจริงนะฮะปิดท้ายที่โอกาสการมาทำงานร่วมกันที่ยูไนเต็ดของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์กลิ่นเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คลิปวันเสาร์เนี่ยรายงานไปว่าไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายวงในสโมสรจาก BBC บอกว่าทีมงานบริหารของยูไนเต็ดเนี่ยสนใจฟานเดอร์ซาร์ล่าสุดไซมอนเลสผู้สื่อข่าว tier 2จากเทเลกราฟสื่อระดับสูงอีกหนึ่งสื่อครับรายงานสมทบว่านาซาอาจจะเป็นคำตอบที่จะมาช่วยกู้ชื่อกับเอ็ดวูดเวิร์ดที่เสียเชิงไปมากกับเหตุการณ์การเข้าร่วมแล้วก็ถอนตัวจากซูเปอร์ลีกซึ่งแม้ว่าเอ็ดเนี่ยจะได้ชื่อเรื่องการหาเงินเข้าสโมสร แต่ว่าเรื่องการบริหารนักฟุตบอลเนี่ยเขาอาจจะดีขึ้นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ทำงานกับโซชา แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็มีช่วงที่ทำผิดพลาดครับวาเลสบอกว่าสิ่งที่นาซาต้องมาแบกรับ ถ้าเขาจะเลือกย้ายมาทำงานที่เนี่ยคือการพายูไนเต็ดกลับไปเป็นที่ 1 ในยุโรป แล้วก็ที่ 1 ในอังกฤษให้ได้ นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่สโมสรวางไว้ครับซึ่งโซชาเองเนี่ยก็ทำเรื่องนี้คนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ผมว่ามันท้าทายนาซาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ทำงานบริหารอาแจ็กซ์ได้ดีมากกับการขยายแบรนด์ไปทั่วโลก แล้วก็ทำทีมเข้ารอบรองชนะเลิศ UCL เมื่อ 2 ปีก่อน บวกกับตัวเขาเองเนี่ยจบปริญญาโทโดยตรงด้านการบริหารแบรนด์กีฬาอยู่แล้ว ทุกอย่างลงล็อกครับ และในมุมผมเนี่ยถ้าเป็นเอ็ดทำงานกับโซชาเอ็ดก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องฟุตบอลจากโอเล่ไปช้าๆ แต่ว่าถ้าเป็นนาซากับโอเล่ผมบอกเลยว่าการมีคนที่เข้าใจด้านการบริหารฟุตบอล 2 คนผนึกกำลังแล้วก็ทำงานร่วมกันผมเชื่อว่าเป้าหมายของยูไนเต็ดในการกลับไปเป็นทีมชั้นนำในยุโรปจะกลับมาอีกครั้งเร็วขึ้นนะครับถ้ามีการปรับโครงสร้างแล้วก็วางแผนองค์กรระยะสั้นกลางยาวอย่างถูกทาง ที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่บริหารฟุตบอลโดยตรงทั้งคู่ทั้งโอเล่แล้วก็นาซาและที่สำคัญเนี่ยทั้งคู่ก็รู้ขนบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างถ่องแท้ยังไงตามข่าวนาซากันต่อนะครับช่วงนี้กลิ่นเริ่มจะมาเรื่อยๆแล้วจริงๆนั่นแหละครับแฟนช่องครับจากความรักความไว้วางใจและความเป็นครอบครัวของทุกท่านนะครับดูบอลกับแนทเราเดินทางถึง 100,000 Subscriber เรียบร้อยแล้วนะครับเราตระหนักดีครับว่ายิ่งผู้ติดตามเรามากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดต่อไปนะครับผมและทีมงาน Art Director Admin ปอจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดผมขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กับผมตั้งแต่ซับแรกจนถึงตอนนี้ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันไปในยามที่ลำบากนะครับและผมสัญญาว่าผมจะดูแลช่องนี้ให้ดีที่สุดต่อไป ไม่ทิ้งทุกท่านไปไหนเช่นกันนะครับ เจตนารมณ์ของผมยังคงเดิมคือไม่ว่าคนจะติดตามผมเท่าไหร่ แต่ว่าแฟนช่องและแฟนเพจต้องได้อะไรกลับไปจากการติดตามดูบอลกับแนทนะครับ ผมขอขอบคุณและจะขอสู้ต่อไปพร้อมกับทุกท่านนะครับ ดูบอลกับแนทเป็นของทุกคนครับ ทุกท่านเป็นผู้สร้างมันขึ้นมานะครับ ผมขอขอบคุณมากๆจริง ๆ จากใจครับ อย่าลืมนะครับว่าสายลุ้นฟุตบอลทุกคืน ถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเรา และก็ได้พูดคุยเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดง ไม่ควรพลาดแหละ @นะดูบอลนะครับ แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลย ส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่กลุ่ม Open Chat ใหม่เชลคลับ Open Chat พูดคุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลย ตอนนี้เกือบจะถึง 1,000 ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่มารวมตัวกันในกลุ่มปีศาจแดงของเรานะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Real Fan Travel and Sports